สวัสดีค่ะ โอแก้วมณีนภัส ธนันการมณีนะคะ วันนี้โอก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใน เครือของบริษัท Amfine rich อีกตัวหนึ่งก็คือตัว RENUVA นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ของผู้หญิงนะคะ RENUVA เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยปรับสมดุล ฮอร์โมนเพศหญิงนะคะทำให้ผิวพรรณชุ่มชื่นยืดหยุ่นมีกระจ่างใสออร่านะคะกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ บริเวณจุดซ่อนเร้นนะคะทำให้ประจำเดือนมาได้เป็นปกตินะคะ ขยายขนาดหน้าอกกระชับหน้าอกและแก้ปัญหาต่างๆของผู้หญิงได้เลยนะคะ ตัวนี้ทำให้ดูดีตั้งแต่ภายในถึงภายนอกนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันนะคะคืนความเปล่งปลั่งสดใส นวลเนียนนะคะ ให้ผิวพรรณดูอ่อนกว่าวัยอย่างเป็นธรรมชาติ ปรับสมดุลฮอร์โมนนะคะ สำหรับคนที่ประจำเดือนมาไม่ปกติหรือเข้าอยู่ อยู่ใน ระดับ ฮอร์โมนที่จะทำให้หมดประจำเดือนนะคะ ผู้หญิงวัยหมดประจำเดือนก็คือคล้ายผู้หญิงวัยทองนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับช่องคลอด หน้าอกหย่อนยานอย่างเงี้ยให้กลับมาเต่งตึงนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ย เป็นผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่จะมีปัญหาพวกนี้นะคะหนึ่งก็คืออกเล็กอกหย่อนยานไม่อกไม่อวบอิ่มเต่งตึงนะคะ มดลูกต่ำช่องคลอดไม่กระชับนะคะ มีลมปากอ่าวตกขาวในช่องคลอดผิวพรรณไม่สดใส ไม่เปล่งปลั่งคล้ายคนมีอายุแล้วก็ปวดประจำเดือนนะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ หลายคนจะมีปัญหาแบบนี้นะคะ แต่ว่า มาดูว่าส่วนประกอบในตัวของ RENUVA มีตัวอะไรบ้างนะคะ ส่วนประกอบหลายตัวเนี่ยมาจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวแรกก็คือที่ผมจะแนะนำก็คือแอล กุลตาโอนนะคะ กุลตาไทโอนขออภัยค่ะ แอลกุลตาไทโอนเนี่ยจะทำให้ผิวเราขาวขึ้นนะคะ เมื่อรับประทานต่อเนื่องอย่างเงี้ยหน้าอกหัวนมเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูนะคะ ผิวพรรณจะเปล่งปลั่งนะคะ ขาวเนียนนะคะ ตัวที่สอง ก็คือสารสกัดจากถั่วเหลืองค่ะ ตัวนี้จะช่วยปรับระดับฮอร์โมนของผู้หญิงให้เข้าสู่ภาวะสมดุลนะคะ ลดอาการหมดประจำเดือนนะคะ ช่องคลอดแห้งให้กลับมาเป็นภาวะปกตินะคะ ตัวนี้จะทำให้หน้าอกกระชับด้วยนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คือวิตามินซีแล้วก็สารสกัดจากเปียกสนนะคะ ตัวนี้จะป้องกันการเกิด การเกิดหัวนมดำคล้ำนะคะ ถ้าทานต่อเนื่องแล้วจะช่วยลดฝ้ากระและจุดด่างดำได้ด้วย แล้วก็ ตัววิตามินซีแล้วก็ตัวเปียกสนเนี่ยยังสามารถทำให้ หัวนมที่เกิดหัวนมดำคล้ำที่เกิดจากความผิดปกติของฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยในสตรีที่ คลอดบุตรนะคะสตรีที่มีบุตรเนี่ยหัวนมจะ คล้ำดำผิดปกตินิดนึงนะคะ แต่ทานต่อเนื่องแล้วมันจะทำให้เรา หัวนมตรงนั้นขาวขึ้นนะคะ ตัวต่อมาก็คือสารสกัดจากผลทับทิมเปอร์เซียนะคะนี่เป็น พันธุ์ที่ดีที่สุดในโลกเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยยับยั้งการรังตัวของเม็ดสีนะคะ ถ้าทานต่อเนื่องแล้วอย่างเงี้ยมันจะทำให้หน้าอกเราเนี่ย หัวนมที่ดำที่คล้ำเนี่ยจะขาวขึ้น ผิวพรรณก็จะดูขาวขึ้นนะคะ ตัวนี้ ต่อมาก็คือสมุนไพรโกเซียงนะคะ โกเซียงช่วยเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะทำให้ประจำเดือนมาปกติลดอาการวัยทอง ช่วยให้ช่องคลอดไม่แห้งนะคะ ช่วยสร้างสารหล่อลื่นในช่องคลอดนะให้เข้าภาวะสุขภาวะปกตินะคะ ผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยเมื่ออายุมากขึ้นแล้วเขาจะไม่มี ไม่มีอาอาการที่อยากจะมีเพศสัมพันธ์อะไรพวกนี้ฮอร์โมนพวกนี้นะคะตัวนี้จะช่วยได้นะคะอืมแล้วก็มาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวฟิตคอลลาเจนนะคะ ช่วยเพิ่มชั้นคอลลาเจนให้กับเพิ่มชั้นคอลลาเจนและอีลาสตินให้กับทรวงอกของเราช่วยให้หน้าอกกระชับไม่หย่อนคล้อยนะคะทานต่อเนื่องจะเห็นผลทันทีเลยนะคะ เมื่อทานได้หนึ่งเดือนแล้วเนี่ยเมื่อทนทานRENUVAหนึ่งเดือนแล้วเนี่ยมดลูกก็จะยกกระชับไม่หย่อนคล้อยหน้าอกก็ที่มันหย่อนยานมันก็กระชับขึ้นนะคะระดับฮอร์โมนของเราก็คงที่นะคะ อาการลมปากอ่าวเนี่ยก็จะหายไปผิวพรรณเปล่งปลั่งมีน้ำมีนวลนะคะช่องคลอดกระชับกลับมาเป็นสาวเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้RENUVAที่โอแนะนำนะคะ ถามว่าปลอดภัยไหมปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาตรฐานอื่นๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ถ้าคุณขอแพ้ถ้าคุณสนใจสินค้าก็ติดต่อกับคนที่ส่งสคริปต์นี้ให้กับคุณได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ